สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงโดราเอมอนอีกแล้วเรื่องนี้ชื่อตอนว่าเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 นะครับหรือ Stand By Me 2 ซึ่งต่อจาก Stand By Me ภาคแรกในปี 2014 ผลงานของทาคาชิยามาสกิเจ้าของ ภาพยนตร์อมตะสุดคลาสสิกตลอดกาลเรื่อง Always ไตรภาคนะครับแล้วก็ยังล่าสุดเขาก็ก่อนหน้าที่จะทำโดราเอมอนตอนนี้ตอนที่ 2 เพื่อนกันตลอดไปเนี่ยก็มีงานชุดลูแปง The First The Third ด้วยแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังแฟนตาซีไซไฟเรื่องปรสิตคนละเรื่องกับชนชั้นปรสิตนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นภาคหลักที่มีนำเสนอมาทุกปีเราเพิ่งจะดูไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองภาคหลักจากบริษัทโดราเอมอนหลักเนี่ยก็ยังมีคงเป็นมีประจำทุกปีทุกปีนะครับแต่ว่าโดราเอมอน Stand By Me เป็นผลงานที่ทาคาชิยามาสกิเขา กับทีมงานบริษัทของเขาเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มาทำตีความใหม่แต่งเติมใหม่แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ไม่ได้อิงจากของเดิมแต่ว่าก็อาศัยตัวละคร character แล้วก็ที่มาที่ไปเหมือนเดิม ภาคนี้เป็นภาคที่ต่อยอดจากภาคที่แล้วครับหลายคนบอกว่าสนุกกว่าดีกว่ามากนี่พี่โอเอามาจาก ผู้ชมในญี่ปุ่นนะครับภาคที่แล้วเนี่ยทำเงินไปถึง183ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกแต่ว่าภาคที่แล้วคือภาคนี้นะครับ ภาคนี้เกิดมาในช่วงยุคโควิดเข้าฉายไปประมาณกลางปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นทำรายได้ต่ำกว่า ภาคที่แล้วไปถึงประมาณ7เท่าคือทำรายได้เพียงแค่25ล้านเหรียญเท่านั้นเองก็คือมาในช่วงที่สถานการณ์ไม่เป็นใจแล้วก็หลายๆคนก็ ไม่เข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์บางคนก็บอกต่อว่ามันไม่ได้สนุกเท่าภาคแรก แต่คะแนนที่ออกมาปรากฏว่าคะแนนใน IMDb เนี่ยภาคที่แล้วภาคนี้เมื่อปี 2014 ได้คะแนน 7.4 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากประชาชนแต่ภาคใหม่ Stand By Me ภาค 2 ได้คะแนนเฉลี่ยสูงถึง 7.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากผู้ชมหลักพันเหมือนกันด้วยนะครับ พี่โอดูใน IMDb ดูข้อมูลแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างงงเล็กน้อย ข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลพื้นฐานอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องรายได้ เรื่องเรทของหนังที่เป็นเรท PG เด็กๆดูได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ พศคศอันนี้ 2014 อันนี้เรื่องนี้ 2020 แต่ประเภทของหนังที่ IMDb จัดเนี่ยดูแล้วงงมาก เขาบอกว่ามีประเภท Animation Biography ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยว Comedy Crime ก็ไม่น่าจะเกี่ยว Drama Family Fantasy Sci-Fi และ Thriller ระทึกขวัญ จัดเข้าไปได้ยังไงตั้ง 8 ประเภท พี่โอมองว่าเรื่องนี้มันก็แค่ Animation Adventure ไม่มี Adventure ด้วยซ้ำที่เขาจัดอันดับให้ ที่เขาจัดหมวดประเภทให้นะครับ Adventure ก็คือผจญภัย สงสัยเราก็คงจะเชื่อถือเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุดไม่ได้อีกต่อไปนะครับ บางทีคนเก่งที่สุดคนที่น่าเชื่อถือที่สุดมันก็ผิดพลาดกันได้แหละ พี่โอมองว่าเป็นแอนิเมชันเป็น adventure ก็คือผจญภัย Family ถูกต้องแล้ว เป็นหนังครอบครัวทุกคนในครอบครัวพากันไปดูได้ ดราม่านี่ใช่ซาบซึ้งตื้นตันไม่เหมือนกับภาคที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันอันนี้เป็นแอนิเมชันที่เสมือนจริงกว่าแอคชั่นเล็กน้อย อันนี้ไม่แอคชั่นเท่าภาคที่แล้ว และอยากจะเพิ่มโรแมนติกเข้าไปด้วยครับ ไซไฟ thriller เนี่ยโอเค ตื่นเต้นระทึกขวัญ แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ แต่ภาคนี้โรแมนติกกว่าภาคที่แล้ว แล้วก็ที่โอพูดเทียบกันเฉพาะ 2 ภาคนะครับ Stand By Me 2014 กับ Stand By Me 2020 แต่ การดำเนินเรื่องการนำเสนอเรื่องเนี่ยความเป็นดราม่าลดลงไปเยอะมาก เพิ่มความ comedy คือตลก บันเทิง ร่าเริง สนุกสนานมากกว่าภาคที่แล้ว และภาคนี้เล่นของวิเศษได้อย่างคุ้มค่ามาก แล้วก็เล่นกับเรื่องของเวลาเรื่องของ Time Machine เรื่องของตัวผู้ใหญ่ตัวเด็กที่จะมาเจอกันได้เกินคาดและฉลาดล้ำลึกมาก พี่โอชอบภาคนี้มากๆ และพี่โอก็ให้คะแนนภาคนี้ ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากภาคที่แล้วเนี่ยเป็นภาคที่เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ก็คือกล่าวถึงโนบิตะตอนโต แล้วก็สรุปชีวิตของโนบิตะตอนโตไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เหมือนจากภาคการ์ตูนต่างๆที่ไม่เคยสรุปอะไรเลย เป็นแค่เรื่องแต่ละตอนแต่ละตอน แต่ว่าโดราเอมอน Stand By Me ของทาคาชิยามาสกิเนี่ยสรุปเรื่องราวชีวิตของโนบิตะเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่ภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วมีความผูกพันระหว่างเพื่อนฝูง มีเรื่องความรัก มีเรื่องครอบครัว ครบถ้วนสมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีภาคนี้ด้วยซ้ำนะครับ ภาคที่แล้วหลายๆคนก็เลยให้10เต็มพี่โอก็ให้10เต็มด้วย แต่ภาคนี้ก็เหมือนกับต่อยอดความสำเร็จของภาคที่แล้วพี่โออยากเรียกว่ามันเป็นภาคแยกมากกว่าภาคต่อ ก็คือเป็นเรื่องที่ภาคที่แล้วเราดูแล้วเจาะลงไปในงานแต่งงานว่าโนบิตะกับชิซุกะที่สุดแล้วก็ได้แต่งงานกัน แต่ตามตัวอย่างที่เราเห็นในโฆษณาคลิปนี้ไม่อยาก spoil นะครับ จะพยายามไม่ spoil แต่ว่าถ้าเผลอหลุดออกมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่แล้วอยู่ดีๆโนบิตะก็หนีออกจากงานแต่งงานไป โนบิตะตอนเด็กมาค้นพบเข้ามากับโดราเอมอนก็ตกใจเนื่องจากว่าไปให้สัญญากับคุณยายตัวละครพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาในภาคนี้มีคุณยายนะครับคุณยายหรือคุณย่าต้องเป็นคุณย่าสิน่าจะเป็นแม่ของพ่อนะครับคุณย่าเนี่ยใจดีกับโนบิตะมากเลี้ยงดูโนบิตะด้วยความรักความเอ็นดูความห่วงใยตลอดแล้วก็ไม่สงสัยอะไรเลยที่โนบิตะตอนโตโตก็คือโตเท่านี้ มาเข้าหาเพราะเชื่อว่านี่คือโนบิตะและคุณย่าก็ไม่สงสัยเรื่องการเดินทางข้ามเวลาด้วย ตัวละครคุณย่านี้มีเสน่ห์ประทับใจมากพี่โอชอบตัวละครตัวนี้มากนะครับโนบิตะสัญญากับคุณย่าว่าจะต้องพาคุณย่าไปดูพิธีแต่งงานให้ได้แล้วปรากฏพอถึงพิธีแต่งงานแล้วโนบิตะตัวตอนโตนั้นหนีหายไปโนบิตะกับโดราเอมอนก็เลยจะต้องหาเหตุผลแล้วก็ไปตามเอากลับคืนมาให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปอะไรที่ทำให้สายเกินไปอันนี้พี่โอไม่ spoil ละไม่พูดละ ก็ เรื่องราวของ เรื่องราวที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันก็ค่อนข้างสนุก แต่การดำเนินเรื่องมัน เน้นความผจญภัยเน้นความตื่นเต้น ในเรื่องของวิเศษในเรื่องสถานการณ์ระหว่างเดินทาง และเน้นเรื่องตลกค่อนข้างมากทำให้หนังเรื่องนี้ไม่เครียด ความรักของโนบิตะกับชิซุกะนั้นเป็นไปอย่างถาวรอยู่แล้วทำให้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากภาคที่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่โรแมนติกนะครับ ความเป็นครอบครัวยังผูกพันลึกซึ้งเหมือนเดิมความเป็นเพื่อน เรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพที่ภาคที่แล้วเนี่ยทำให้เราน้ำตาซึม ภาคนี้มันลดลงไปเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันอยู่แล้วตั้งแต่แรกมาตลอดแล้วไม่มีปัญหาระหว่างเพื่อนด้วยกัน ภาคนี้เรื่องนี้ก็เลยถูกลดทอนความสำคัญลงไปเช่นกันไจแอนท์ซูเนโอะ ชิซุกะโนบิตะโดราเอมอนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครอบครัวก็ดีคือ เรื่องของครอบครัวและเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของมิตรภาพเนี่ย ไม่ได้รับการต่อยอดในภาคนี้เพราะว่าทุกอย่างแน่นแฟ้นดีอยู่แล้ว ไม่มีเรื่องที่จะมาขัดใจใดๆกัน มันก็เหมือนกับเรื่องนี้เกิดขึ้นเพียงแค่อยากจะสร้างภาคต่อต่อยอดความสำเร็จเดิมเท่านั้นเองก็จับเหตุการณ์แค่ช่วงแต่งงานช่วงนี้ช่วงแต่งงาน1ชั่วโมงนี้มายืดยาวออกเป็นหนังอีก1ชั่วโมง36นาทียาวกว่าภาคที่แล้วด้วยซ้ำนะครับภาคที่แล้ว1ชั่วโมง35นาที แต่ว่ามันก็เป็นหนังสนุก สนุกแบบที่ เราคาดหวังไว้ได้ว่ามันจะสนุกประมาณนี้แต่ไม่มีอะไรที่มันเหนือความคาดหมายไม่มีเรื่องร้องไห้น้ำตาพรากอย่างภาคที่แล้วเรื่องไม่ได้ใหญ่โตไปกว่าภาคที่แล้วไม่ได้กล่าวถึงมิตรภาพที่จะต้องแยกจากกันไม่ได้กล่าวถึงการเป็นคู่ชีวิตที่อาจจะสั่นคลอน ไม่ได้กล่าวถึงอะไรใหญ่ๆโตๆขนาดนี้เลยแค่โนบิตะตอนโตหนีไปโนบิตะตอนเด็กต้องไปตามกลับมาเท่านั้นเอง ความใหญ่ของเนื้อเรื่องเรื่องนี้ไม่ได้เล่นใหญ่มันเล่นเล็ก เมื่อมันเล่นเล็กแล้วแต่เล่นได้ละเอียด สนุกสนานในหัวข้อที่เล่นความบันเทิงตรงนี้เต็มเปี่ยม แต่ก็เพราะว่ามันเล่นเล็กคะแนนพี่โอก็เลยจะลดลงมานะครับ ก็จาก10คะแนนเมื่อภาคที่แล้วภาคนี้เหลือ8แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า มัน เป็นแค่เรื่องที่ ต่อยอดหรือแยกออกมาจากภาคที่แล้วเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าจบการแต่งงานแล้วไปกล่าวถึงชีวิตการทำงานชีวิตการมีครอบครัวการมีลูกอันนั้นยังเป็นน่าจะนับเป็นภาคต่อมากกว่าภาคนี้ พี่โอ คิดว่ามันเป็นแค่ภาคแยกก็แล้วกัน Stand by Me 2 ถ้าอย่างนั้นต่อไปนึกจะทำอะไรขึ้นมาจะแยกออกมาเป็นช่วงงานเลี้ยงหรือเป็นช่วงกลับบ้านเป็นช่วงอะไรก็ได้ เพิ่มออกมาเป็นภาค 3 4 5 เท่ากับ Stand by Me เนี่ยสามารถคิดได้ไม่รู้จักจบ ก็เราก็หวังว่ามันก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับพี่โอก็ไม่อยากให้โดราเอมอนเป็นภาพยนตร์ที่มันรู้จักจบแต่ การมีอยู่ของภาคนี้ มันทำให้เติมเต็มความสมบูรณ์ เรื่องชีวิตของโนบิตะโดราเอมอนและครอบครัวของ โนบิตะชิซุกะมากขึ้น เหมือนกับเราได้ดูโดราเอมอน ทั้งเรื่องแล้วเต็มอิ่มและเรารู้แล้วว่าอนาคตของโนบิตะจะเป็นยังไงทีนี้เราก็พูดไม่ได้แล้วว่าโนบิตะเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตเพราะว่ามีหนัง Stand by Me ออกมานะครับไม่เหมือนโคนันที่ว่า เรื่องมันเป็นไปตามไทม์ไลน์มันไม่โตสักทีแต่โดราเอมอนเนี่ยเราจะได้ดูทั้งตอนเด็กของบริษัทหลักที่สร้างโดราเอมอนทุกปีทุกปีทุกปีแล้วเราก็จะได้ดูโดราเอมอนและโนบิตะตอนโต จากการสร้างของทีมงานของทาคาชิยามาสกิซึ่งไม่รู้ว่ากี่ปีจะสร้างทีแต่ว่าภาค2นี้ไม่ประสบความสำเร็จนักก็ไม่รู้ว่าภาค3จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ โดราเอมอน Stand by Me เพื่อนกันตลอดไปภาค2นี้เข้าฉายในประเทศไทยวันแรกรอบปกติวันที่6เมษายน 2564 ซึ่งเป็นวันที่พี่โอบันทึกคลิปนี้แต่พี่โอได้ดูแล้วตั้งแต่วันที่1เขาว่ากันว่าเป็นรอบพิเศษ ตอนนั้นรอบพิเศษมีฉายแค่วันละรอบก็ตั้งใจว่าจะไปดูแล้ว ในรอบ รายชื่อรอบบอกว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ปรากฏว่าพอไปดูที่พรอมนาดมันเป็นภาษาไทย แล้วพนักงานก็บอกว่าภาษาญี่ปุ่นยังไม่มาครับภาษาญี่ปุ่นมารอบปกติก็ไม่เป็นไรดูภาษาไทยก็ได้ปรากฏว่าดูภาษาไทยแล้วอิ่มเอมเต็มอิ่มมีความรู้สึกที่ดีมาก เพราะว่า ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นนักพากย์ใหม่นะครับ ก็ใหม่แค่2คนก็คือน้องโตกับ น้องไบรท์ จากเรื่องเล่าเช้านี้น้องโตก็คือ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรที่พี่โอเห็นมาตั้งแต่เด็กเห็นมาตั้งแต่เกิดเลย คุณแม่ของน้องโตก็ชื่อ <laughs> เหมือนพี่โอ ช่องเนี้ย ช่องโอเคนิติเทพนี้คลิปแรกของช่องก็คือคลิปสัมภาษณ์น้องโตในรายการวิทยุของพี่โอเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมานะครับน่าจะ 7-8 ปี ตอนที่สมัยยังไม่ได้คิดทำ YouTube แต่เนื่องจากว่าสัมภาษณ์น้องโตออกรายการวิทยุไว้แล้วไม่อยากทิ้งบทสัมภาษณ์นั้นก็เลยมาบันทึกไว้แล้วก็เลยสร้างช่อง YouTube นี้ขึ้นมาในขณะที่ยังไม่ได้คิดที่จะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำ ก็เท่ากับว่าน้องโตเป็นคนเปิดซิงพี่โอนะครับคือ เป็นคลิปสัมภาษณ์น้องโตเป็นคลิปแรกของ YouTube ช่องพี่โอช่องนี้ พี่โอก็เลยชื่นชอบน้องโตเป็นพิเศษแล้วน้องไบรท์พี่โอก็ชอบในการประกาศข่าวมากเมื่อได้มาพากย์เป็นโนบิตะชิซุกะตอนโตพี่โอก็รู้สึกดีมาก แล้ว ทีมพากย์ไทยอื่นๆทั้งน้าต่อย และก็ทีมพากย์ช่อง9ทุกคน original ต้นฉบับเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วยังมากันครบถ้วนนะครับ รับรองว่าดูพากย์ไทยสนุกได้อรรถรสเหมือนเดิมแน่นอนและน้องโตกับน้องไบรท์ก็พากย์ได้ดีด้วยเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นถ้ามีพากย์ภาษาญี่ปุ่นซึ่งพี่โอสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นพี่โอก็จะไปดูภาษาญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งไม่ได้หมายความว่า ไปดูภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเราเชื่อว่า original ดีกว่าพากย์ไทยแต่เราไปดูเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นมันก็จะได้อรรถรสแบบญี่ปุ่น คืออรรถรสทั้งภาคไทยและภาคญี่ปุ่นเนี่ยจะต่างออกจากกันไปนะครับไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่ากันว่าอย่างนั้นก็คือดีทั้งสองแบบถ้าคิดเหมือนพี่โอก็ดูกันทั้งสองรอบได้เลยครับอยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับสอง อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้นะครับ youtube.com/ok นิติเทพ facebook.com/ok นิติเทพและ facebook.com/นิติเทพ ok กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งถ้ายังไม่กดไลค์วิวแชร์และมาเจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้และเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆถือโค้กป๊อปคอร์นเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็ออกมาทิ้งให้เขาด้วยหรือสะสมภาชนะตามอัธยาศัยอยากจะสั่งซื้อ CD DVD ชุดไหนที่ร้านข้างบ้านพี่โอมีเนี่ยพี่โอก็ยินดีไปซื้อมาให้นะครับคิดค่าบริการซื้อเล็กน้อยแล้วก็ค่าจัดส่งใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับ ถ้าใครอยากได้ แม่เหล็กติดตู้เย็นโดราเอมอนของโลตัสที่พี่โอไปเหมามาเนี่ย มีเยอะเลย ก็ สามารถ inbox มาบอกพี่โอได้ทางเฟซนะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok ก็สรุปว่าคลิปนี้พี่โอก็ไม่ได้ spoil อะไรมาก ไม่ได้ spoil จุดสำคัญว่าการผจญภัยของเขามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง น้องๆเพื่อนๆพี่ๆก็ยังไป รับชมเรื่องนี้เพื่อได้รับอรรถรสสนุกสนานเต็มอิ่ม ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่างๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร